สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เช้านี้ก็เป็นวันที่ 17 กันยายน 2565 เนาะค่ะ มื้อวานนี้ผู้ใดโชคได้หมานก็แสดงความยินดีเนาะค่ะเนาะ ดีใจนำผู้ที่ถืกเนาะค่ะ ส่วนผู้ที่บ่ถืกก็สู้ต่อไปค่ะพี่น้อง ดอกไม้ก็บ่ถืกคือกันค่ะ เสียดายเนาะ โอ้ย อยู่ในคลิปที่ดอกไม้ลงจุดธูปก่อนวันหวยออกเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ก็ได้เว้าไป 7557 อยู่เด้อค่ะพี่น้อง กลับไปดูย้อนคลิปเจ้าของเบิ่ง เอ้า ได้เว้าคำนี้ออกไป แต่ว่าพี่สาวกับพี่อ้ายเนาะค่ะ เพิ่นก็ส่งเลขมาให้ดอกไม้อยู่ อัน 75 เพิ่นว่าเพิ่นจุดธูปได้ 615 แต่ว่าอายุของอันบริษัททำงานน่ะได้ 75 ปี เพิ่นเลยส่งมาให้ดอกไม้ ดอกไม้ก็ โอ้ 7557 ก็งามอยู่ มันก็ตรงกับสูตรดอกไม้อยู่เนาะค่ะเนาะ อยู่ในสูตรก็มีเด้อค่ะพี่น้อง บัดทีนี้นะ ดอกไม้บัดไปมักเลขธูปเพิ่น มัน 1516 จั่งซี้เนาะค่ะ บัดสิออกมา บัดออกมาแล้ว บัดออกมาแล้ว มันจั่งคิดพ้อเนาะค่ะ 7557 ก็เขียนไว้อยู่เด้อค่ะ ยามคืนบัดสิซื้อ บัดลืมตัวนั้นไปเลย บัดไปเอาแต่นำเลขเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ ลับวงในเลขอิหยังไปจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง ไปซื้อนำเพิ่น ไปเห่อเลขนำเพิ่น ลืมเลขเจ้าของไปเลยที่เขียนไว้เนาะค่ะเนาะ ในสูตรก็มี บัดทีนี้ดอกไม้สิบ่เอาเลขไผดอกค่ะ บัดทีนี้สิเอาแต่เลขเจ้าของดอกค่ะ เพราะเลขของสูตรของดอกไม้เข้าเทิงบนเทิงล่างเด้อค่ะ แต่ว่าดอกไม้หังจับให้พี่น้องบ่ถืกซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ เสียดายหลาย เลขอันลับวงในอิหยังมาแต่กองสลากอิหยังเป็น 96 เป็นอิหยังไป เอ้า เก้ามันมาอยู่บ่ เพราะว่าในสูตรมันบ่มีเก้าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ซื้อนำเพิ่นน่ะ เอาค่ะ คิดว่ามันก็บ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะค่ะ ว่าเพิ่นรับมาจากวงในก็ย้านอยากได้คือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยซื้อนำเพิ่น บัดลืม 7557 ไปจ้อย บัดทีนี้ดอกไม้สิเอาแต่สูตรเจ้าของเนาะค่ะ เนาะ มันเลขธูปจุดงวดก่อนน่ะจุดได้ 230 งวด 1 กันยาเนาะค่ะเนาะ จุดได้ 230 มันบัดมาออกนำก้นงวดหว่างหั้นเนาะค่ะ งวดหว่างหั้นบัดจุดได้ 535 มันบัดออก 30 สารคลิปที่จุดธูปก่อนเลขออกนั่น ดอกไม้ได้เว้าไปเมิดทั้ง 30 ทั้ง 75 เนาะค่ะพี่น้อง ย้อนไปดูคลิปเจ้าของ โอ้ย เสียดายหลาย ที่นี่ไม้อยู่พญาแย้แหมค่ะ ที่ดอกไม้ได้ลงเนาะค่ะ บางคนก็เห็นเป็น 073 จั่งซี้ เขาเจ้าก็ถืกเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าก็ถืกบ่หลายดอกค่ะ แต่ว่าตัวเจ้าของเองบ่ถืก บ้านเฮาก็ซื้อ 5 บาท 10 บาทจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเห็นในคลิปแล้วเพิ่นเห็น บางคนมาเบิ่งฮอดเฮือนพู้นเด้ค่ะ <laughs> เขาเจ้าเห็นเป็นศูนย์จั่งซี้แหมค่ะ มีเจ็ดแล้วก็มีสามเนาะค่ะ ที่ดอกไม้เห็น ที่ดอกไม้เฮ็ด อันให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าว่ามีศูนย์อยู่ข้างหน้า เขาเจ้าก็เลยได้เนาะค่ะ 5 บาท 10 บาท ก็ดีใจนำเด้อค่ะเนาะ ใครก็บ่ถืกอย่างดอกไม้จั่งซี้แหล้ว บ่ถืกเนาะค่ะเนาะ บัดไปลืมเอาศูนย์เอาหยัง ถ้าออก 073 นี่จะได้อยู่ค่ะ เพราะว่า 73 37 ดอกไม้ก็ซื้ออยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ หังบ่ออก ซื้อแต่เลขสองตัวสามตัวบ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ คิดว่ามันจะบ่มีศูนย์ก็เลยบ่ได้เอาศูนย์ใส่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ก็สิผู้ใหญ่ใจดี เลขผู้ใหญ่ใจดีก็เข้าเด้อค่ะ เลขผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นให้มา 567 เนาะค่ะ งวดก่อนน่ะ ก็เข้าเทิง 5 เทิง 7 เด้อค่ะ 703 เข้า 7 หลักร้อย แล้วก็ 7 กับ 5 ก็เข้าล่าง 7 กับ 5 ก็เข้าล่างนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดนี้ปล่อยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวดอกไม้จะให้เบิ่งเด้อค่ะ แล้วเฮาก็จะมาเบิ่งว่าสำนักใดเข้าแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้อง รางวัลที่ออกเนาะค่ะเนาะ รางวัลที่ 1 943 703 เลขท้ายสองตัว 75 เลขหน้า 540 971 นี่แหละค่ะพี่น้อง ดอกไม้เห็น 971 ดอกไม้ใจหายแล้วค่ะ เพราะว่า 71 มันมาแล้ว มันจะบ่มาจั่งซี้แหมค่ะ ก็บ่มาอีหลีเนาะค่ะ สังเกตเบิ่งถ้าอันใดที่มาเลขหน้าเลขท้ายแล้วนะ มันจะบ่ไปเลขหนึ่งกับ บ่ไปเลขอันรางวัลที่ 1 กับอันไอ้เลขท้ายสองตัวเด้อค่ะพี่น้อง สังเกตมาหลายเทื่อแล้ว เพราะว่าดอกไม้เน้น 71 แล้วค่ะเนาะ มันเลยมาออกก่อน 971 ก็เสียดายอยู่ค่ะ เสียดายอีหลี บัดทีนี้เลขสามตัวดอกไม้เป็น 671 จั่งซี้แหมค่ะ มันก็เลยบ่ถืกเนาะค่ะเนาะ เสียดาย เอาใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ต่อไปเฮาก็มาเบิ่ง นี่ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ งวดก่อนนี่เด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นให้ 567 นะคะ ก็เข้าอยู่ที่ 703 มาเข้าหลักร้อยเนาะค่ะ 7 มาเข้าหลักร้อย 57 ก็เข้า 75 ข้างล่างเต็มๆ เด้อค่ะ งวดนี้ปล่อยต่อแล้วเด้อค่ะพี่น้อง งวดนี้ปล่อยต่อแล้ว เป็น 678 เด้อค่ะ บ่ในหนึ่งในสามตัวนี้ 678 บ่ตัวใดก็จะมาเด้อค่ะ บ่ตัวใดก็จะมาบนมาล่างหรือเนี่ย คือจั่งงวดก่อนนะคะ เลขเพิ่นจะเข้าทุกงวดเด้อพี่น้อง บัดทีนี้ดอกไม้จะบ่ตามไปแล้ว จะตามแต่นั่นเลขของเจ้าของแล้วค่ะ ผู้ใหญ่ใจดี ตามแต่ช่องของเจ้าของเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปเอาเลขลับวงในแล้ว จักวงในอีหยังเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผู้ไม่จะประสงค์จะออกนามเข้าอีกแล้วเด้อพี่น้อง เข้าอีกแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวดอกไม้จะวงให้เด้อค่ะ นี่ค่ะ 03 เนาะค่ะพี่น้อง เข้าที่ 03 30 บ่ถนัดเขียนปานใดค่ะ เนี่ย เข้าอยู่ตัวนี้เด้อค่ะ งวดนั้นก็เข้า 83 อยู่หม่องนี้ล่ะค่ะ 83 อยู่หม่องนี้ งวดนี้มาเข้า 03 30 เด้อค่ะ ผู้ไม่ประสงค์จะออกนามเข้าอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ต่อไปเบิ่งสูตรดอกไม้เด้อค่ะบัดทีนี้ สูตรดอกไม้ ดอกไม้ว่ามันจะถืกทุกงวด แต่ดอกไม้เน้นให้ท่านผู้ชมบ่ถืกเนาะค่ะ แล้วก็ที่ดอกไม้คัดเลือกมานี่ก็คือว่า ดอกไม้มักเนาะค่ะเนาะ แต่อยู่ในนี่มันจะถืกทุกงวด แต่มันเน้นบ่ถืกเด้อค่ะ ก็เข้าอยู่ที่ 03 กับ 57 เนาะค่ะ ไปกลับเนาะค่ะนี่เนาะ เพราะว่าดอกไม้เรียงไปซื่อๆนะ เรียงหกเรียงหยังมันก็เลยบ่ได้กลับจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เขียนว่าบนล่างอยู่ค่ะ นี่ไปเน้นนำตัวนี้หลาย หมดหลายพี่น้องตัวนี้ งวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะ สู้ๆใหม่ นี่ค่ะ เลขขออยู่หน้าพ่อใหญ่ น้องมิกเห็นตัวนี้ล่ะค่ะ น้องมิกเห็น แล้วก็มี น้องมิกเห็น 157 ถ้าผู้ใดได้เบิ่งก็จะเห็นเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ก็สิไปขอใหม่เนาะค่ะ วันศีลเนาะค่ะ ให้น้องมิกเป็นคนเบิ่งเลยค่ะนี่นะเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชม เลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขมันจะออกตัวใด แต่ว่าเฮาก็สู้ต่อไปค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยังเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็มีความหวังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็เคยได้กับการเสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้บ่มีเงินจักบาทเสียค่าหอให้ลูกแหมค่ะพี่น้อง ดอกไม้ก็มาถืกเนาะค่ะ จนว่าได้ค่าหอ จนว่าใช้จ่ายอิหยังหลายๆอย่างเนาะค่ะ ดอกไม้เคยได้กับการเสี่ยงโชคนี่เนาะค่ะ ดอกไม้ก็เลยแบบว่า สู้ต่อไปค่ะพี่น้อง ต้องมีเทคนิคในการซื้อเนาะค่ะ บ่แม่นซื้อแล้วเฮาเป็นทุกข์เนาะค่ะเนาะ ดอกไม้บ่ถืกเลขหลายปานนั้นเด้ค่ะ ถืกแต่ว่าถืกดู๋จั่งซี้แหมค่ะ สองงวดบ่ถืก งวดที่สามก็ถืกจั่งซี้แหมค่ะ ลางเทื่อก็เว้นงวดถืก ลางเทื่อก็ถืกต่องวดจั่งซี้แหมค่ะ แต่ละหน่อยละหยังไปเนาะค่ะเนาะ บ่เคยได้ว่าได้หลายเป็นแสนเป็นหยังคือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่เฮาอาศัยว่าถืกดู๋ แล้วเฮาก็ซื้อด้วยความคิดวิเคราะห์ หักล้างการซื้อหน่อยซื้อหลายจั่งซี้นะ แม่นเฮาถืก เฮาซื้อหลาย แต่เฮาถืกหน่อยจั่งซี้ มันก็บ่บาลานซ์กันเด้ค่ะ เฮาต้องซื้อแบบมีหลักการเด้อค่ะพี่น้อง ท้ายคลิปนี้เนาะค่ะ ดอกไม้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้ตัวเองเนาะค่ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมสู้ต่อไปเนาะค่ะ คนเฮาต้องมีหวังเนาะค่ะ เฮาบ่ได้ร่ำรวยมาตั้งแต่เกิดเนาะค่ะเนาะ ให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดคือสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินไหลกองทองไหลมาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สู้ต่อไปค่ะพี่น้อง